โอเคครับผมอันนี้นะครับเป็นการเล่น Doctor ครั้งแรกของผมเลยนะครับผม มาดูกันสิว่าจะเป็นยังไงนะ มีการกด control กับเมาส์สองสินะ สำหรับตัวนี้นะครับ perk ยังมีแค่ชิ้นเดียวอยู่เลย add-on ไม่มีเลยสักอันนะครับ Offering ก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลย อ๋อ โอเค หาคนยากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวจะตั้งใจเล่นแล้วนะครับ คืนนี้แบบงงงระยะมันไกลขนาดไหนอะ เฮ้ย ยัดไม้ครับผม ขอแค่เจอแบบไม่โหดก็พอแล้ว งั้นไม่ไหวไม่ไหว ของก็ไม่มีนะครับ แบบแย่เลย ที่มาเล่นตัวนี้นะครับ เพราะว่ามีภารกิจนั่นเอง ละนะ ผมมาฆาตกรยัดไม้นะครับ เอาให้หลอน เอาให้หลอนคนเนี้ย ตอนนี้เขาเล่นไม้ไม่ได้ละ ใช่ปะ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับคุณนกพิราบ วิ่งกลับ งั้นเลย หลอนหลอนหลอนเราอะ ฉายเปล่า ผมว่าตัวนี้เล่นยากนะ แบบไม่มีของไม่มีของเลยแหละ ปล่อยอันติดซะหน่อย เอ้า อะไรกันครับเนี่ย คือผมก็เห็นเขาแล้วอะ แต่เน็ตผมมันกากเหรอ จังหวะนี้ผมได้ละ ลุงเขาวิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ค่อยด่วนนะครับสำหรับตาแรก คือเก็บได้นิดหน่อยผมก็พอใจแล้ว เหมือนเอามาลองฝึกเล่นก่อน ลองสนาม กับใครไม่รู้ โอ้ เครื่อง ผมโซนได้อยู่นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ถ้าเกิดเครื่องแถวนี้มันยังไม่มีคนซ่อมก็ไม่เป็นไร น่าจะอยู่เครื่องไกลนะครับ จริงๆก็ไม่อยากตามหรอก เนาะ ให้เขาหลอนไปก่อน แต่เหมือนเขาอยากพาเราไปอะ ได้คอเด็ดอีกหนึ่ง เอาจริงๆเขา ตอนนี้ผมยังอย่างเสียเปรียบเลยนะ เพราะต้องวัดกันตอนเหลือสองเครื่องอะ แต่ตอนนี้เหลือหนึ่งเครื่องแล้ว ไม่เป็นไรให้เขาช่วยไกลๆได้แหละ เดี๋ยวเราจะคุมเครื่องแล้วนะครับ น่าจะมีคนรอช่วยแหละ คอเด็ด stage สุดท้าย เฮ้ย stage สอง อันติ ไม่มี ร้อนร้อน คนนี้เขาร้อนตัว ข้ามกลับเหรอ ฉีกไกลเหมือนกันนะเนี่ย เจอละ เขาปล่อยเลยอ่ะ คนนี้เป็นสปินนะฮะ ผมติดเล่นไปหน่อย สองคน เหลือนกพิราบอ่ะ โอ้ยนกน้อยเหรอ เขาช่วยนกแมวไปละ แขวนก่อนแล้วกัน ระเบิดอันตินะครับ จะได้รู้ว่าเขาอยู่ไหน ช่วยกันเร็วดิ ถ้าเกิดเขาจะเล่นแค่นี้นะครับ ผมอุ้มก่อนก็ได้ ฮ่าเสียใจอ่ะ เอาแผลเดียวก่อนเนาะ เฮ้ย เอาว่ะ ได้ครับ ลุงบิน ผมว่าผมยังหรอก เจอแล้วครับ หลอนหลอน จริงๆผมน่าจะแขวนแขวนให้จบๆเนาะ แขวนเลยดีกว่า มีลุงบินอ่ะเขามีไฟฉาย ทำให้ผมเล่นค่อนข้างยากนิดนึง โอ้ยตอนนี้เครื่องนี้นิ่งแล้วนะครับ เราคุมโซนได้อยู่ เขาน่าจะกำลังจะสะบัดกันอยู่ตอนนี้ เจอแล้วนะครับ ด็อกเตอร์เป็นตัวที่ปั่นประสาทอยู่นะ ก็แค่ช็อตช็อตเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอเขาเอง หลอกไฟ โดนแล้วนะครับนกพิราบ การเล่นด็อกเตอร์ครั้งแรก เฮ้ย ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เล่นหนุกใช้ได้เลยนะ ถ้าเกิดเขาไม่มีโดดโต้ผมก็ไม่เป็นไร ผมจะมาพามาไว้ตรงเครื่องนี้ ผมจะได้คุมเครื่องได้ เจอแล้วจ้า ช่วยแล้วจ้า ลุงอยู่ตรงนั้นจ้า ถึงจ้า สิบเอ็ดนาทีเองนะ ตอนนี้ ถือว่าทำเวลาได้โอเคอยู่นะครับ แต่เครื่องนั้นน่าจะเสร็จละ รีบแขวนรีบไปคุมด้วย สวยจ้า ผมให้เขาช่วยเลยเนาะ แขวนดีกว่า เราอย่าโลภมากนะครับ เดี๋ยวจะหายหมด เรียงไฟกันได้ตรงประตูอีก ผมคิดว่าเรายังสามารถไฟกันได้อยู่ โอเคฮะ เดี๋ยวผมไล่เลย วิ่งไปนู่นละ ได้ลุงมาคนหนึ่งก็โอเคนะ จบแล้วครับ สำหรับลุงบินคนนี้ <laughs> สเต็ปตู้อ่ะ ไม่เอาแล้วกันเนาะ เอาสองคนพอสำหรับการเล่นครั้งแรกผมว่าสวย อ้าว อ้าว อะไรของเราเนี่ย โอเค อาการหนักแล้วเนี่ยเราอ่ะ เออ ตัวด็อกเตอร์เป็นตัวที่แบบเล่นง่ายอยู่นะครับ ผมว่ามัน มันปั่น ปั่นเดียว เขาออกแล้วสองคน คือจริงๆตอนนั้นผมไล่ได้แต่ผมไม่เอา เพราะว่าเดี๋ยวโลภมากแล้วเดี๋ยวอดหมดเลยนะ โอเคครับ ได้ขนาดนี้ Entity คงพอใจแล้วมั้ง มาดูกันซิว่าจะได้เท่าไหร่ ที่ผมมาเล่นเพราะว่าผมมาทำภารกิจด้วยนะครับ <laughs> ได้มาขีดหนึ่งนะครับ จี จี ครับ โอเค ถือว่าได้อยู่นะครับสำหรับตัวด็อกเตอร์นะครับ ที่ไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่ perk อันเดียวนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นการลองเล่นด็อกเตอร์ครั้งแรกนะครับ ก็มีอะไรก็สามารถแนะนำกันได้นะครับผม โอเคผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บายจ้า